อยากรู้อยากรู้
ครับ
ว่า
ถามเลย
คุณ
ถามเลยถามเลย
คุณจุงมีโอกาสได้กินอาหารของคุณดังไหม
ได้มีโอกาสกินอาหารไหม
ได้รับประทานอาหารคุณดังบ้างหรือยัง
อาจจะยังไม่ได้กินอาหารแต่กินแบบโนริครับ
เพิ่งกินไปเมื่อวานเลย
ใช่ใช่ในกอง
ในกอง
เคยคิดอยากจะทำอาหารให้เขากินไหมดัง
เออ
เคยคิดไหมเคยคิดไหม
คิดตลอดเวลาแต่ว่าชอบให้ขนมมากกว่า
จริง
เมนูไหนถ้าเกิดจะทำให้เขา
จริงๆอ่ะผมคิดอยู่แล้วผม
เขาถามมาเขาถามมา
เขาดังตอบ
อะไรผมตอบได้ไง จริงผมก็อยากได้เค้กผมก็อยากได้เค้ก butterfly เหมือนกันที่มันบินบิน
เฮ้ยแสดงว่าเป็นคนติดหวานชอบของหวาน เราไม่ทำของเขาให้แล้วกัน
ไม่ได้ติดหวานครับติดดัง
จริงๆอ่ะขนมไม่ได้หวานใช่ไหม
จริง
ขนมมันไม่ได้หวาน
ขนมอะหวานน้อย
แล้วดัง
เบาแต่ดังอ่ะ กับจุงหวานแน่นอน
คือบอกเลยนะครับช่วงนี้ผมกิน clean มากผมแบบเป็นแบบสายแบบสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของเขาผมกินเสมอ
แต่เขาทำให้ปะ
อยากได้กี่ก้อน
แต่ได้กินหรือยัง
ไม่อยากได้กี่ก้อนอยากโดนอ้อนครับ
เมื่อกี้บอกอยากได้เค้กอยู่
ครับ
ครับ
ให้ทำอาหารให้ดังกินอยากทำเมนูอะไรให้ดังกิน
อะไรนะครับ
ถ้ามีโอกาสทำอาหารให้
ทำให้ดังทานบ้าง
ขอแบบตุรกี
คือเขาขอได้แต่ผมทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ขอแบบเมนูเด็ดตุรกีไง
ได้ครับ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ถ้าอยากกินเมนูเด็ดก็ต้องมาบ้านผม ใช่
นี่คือการหลอกล่อหรือเปล่า
อะไรนะ
นี่คือการหลอกล่อหรือเปล่า
แล้วแต่คนจะคิดแต่สำหรับผมมันเป็นการเชิญชวน
จริงครับผม
มาถามถึงซีรีส์บ้าง
ซีรีส์อะไรนะฮะ
ไม่ถามอาหารต่อใช่ไหม
เธออยากทำเหรอเธออยากทำเหรอ
อะไรนะ
ถ้าอยากทำ
อาหารใช่ไหม
อะไรนะ
เธอทำอาหารใช่ไหม
ก็ทำบ้างอะไรบ้างครับผมจริงๆเรามี activity เยอะครับผมขึ้นเขาลงทะเลตีกอล์ฟเทนนิสเอยอะไรเอยขี่ม้าก็มี
ไปทำกับเขาพร้อม
ทำตอนไหน
ไปทำกับเขาพร้อมกันสักเมนูไหม
อะไรนะครับ
ไปทำด้วยกันสักเมนูไหม
ข้าวไข่เจียวไหมเพื่อนในกอง
ดังไอที่เธอโชว์มาตลอดเนี่ยเธอจะทำข้าวไข่เจียว
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
คือไม่คิดว่าจะมาจากเชฟนะคือแบบในคลิปเขาพูสับปลาเลมอนนี่อยู่ดีๆมันผ่าครึ่งอย่างนี้ไหมแล้วก็ชวนทำข้าวไข่เจียว
เฮ้ยจริงๆข้าวไข่เจียวอ่ะมันเป็นไฮไลท์เลยนะไฮไลท์ของประเทศไทยมันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ basic มากแต่ว่าทำให้อร่อยมันยาก
งั้น ข้าวไข่เจียวที่ดีต้องเป็นไงบอกผมมา
ต้องแบบไข่ฟูฟูข้างในต้องแบบเนื้อแบบ egg runny runny หน่อย
แปลด้วยแปล
กรอบกรอบ
แปลให้พี่ๆนักข่าวด้วย
เดี๋ยวขึ้นซับเอาแล้วกันพี่
อ่ะ
ถึงซีรีส์เนาะซีรีส์ เราพูดถึงอะไรนะ
ได้อยาก
อ๋อเราพูดถึงกองไง
พอฉันจะเอาซีรีส์เธอจะเข้าไข่ของข้าวไข่เจียว
ก็เราทำข้าวไข่เจียวในกองซีรีส์ ส่วนซีรีส์นะครับ เกือบคิวสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่เกือบคิวสุดท้ายแล้ว
ถ้าไม่ได้ใช้คำว่าเกือบถ้ายังไม่สุดท้าย
เพราะวันสุดท้ายคือวันที่ 15 15 เดือนนี้ครับผมก็จะปิดกอง Day to Date เป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างเรื่องนี้ สนุกไหม
spoil หน่อยครับเพื่อน
spoil ครับ
spoil
ดุเดือดมาก
เฮ้ยอะไรดุ
ในเรื่องไหนครับในเรื่องไหนบ้าง
ดุเดือดนะครับเรียกว่าตำรวจอะรักกันเอง แต่ว่าคนที่ดุเดือดคือน้องๆ อันนี้ spoil นี่ถือว่า spoil มากแล้ว พูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะรู้เรื่องไปหมดน้องๆทุกๆคนคือเล่นดีมาก
คือตำรวจคนอื่นเขาไขคดีกันแต่เราไขกันเอง
ไขอะไร
ฮะ
ไขอะไร
ไขกุญแจ
แบบเปิดล็อกหัวใจประมาณนั้นค้นหา
โดยปกติใครขี้หยอดกว่ากันอะอยากรู้
อะไรนะครับ
ปกติใครขี้หยอดกว่ากัน
หยอดหยอดอะไรอะ
หยอด
หยอดเลย
หยอดกัน
หยอดกันเนี่ยหยอดกันเนี่ยโดยปกติใครขี้หยอดกัน
ไม่น่าใช่ผมนะ
แป๊บนึงนะจุงที่ผ่านมาเนี่ยเธอค่ะ
อ๋อ
โดยปกติเป็นดังเหรอ
ขำขำ
โดยปกติเป็นดังเหรอ มีไหมที่แบบ
ก็ขำๆไม่ได้คิดอะไรสลับสลับกันสลับสลับกันหยอดมันก็
ปกติคุณหยอดผมยังไงปกติคุณหยอดผมยังไงไหนเล่าลองเล่าสิคุณหยอดผมยังไงปกติ
หยอดอะครับ อาจจะเป็นคนหยอดไม่เก่งแต่ว่า action speak louder than word แน่นอน
ไปด้วย
ก็คือการกระทำนะครับผมเราไม่ต้องพูดอะไรแต่การกระทำเราโชว์ทุกอย่างดีกว่า
เคยมีไหมคะที่หยอดกันไปกันมาแล้วก็เขินกันเองแล้วหัวเราะกันเองอะว่าเฮ้ยทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ หมายถึงอะไรนะฮะ
ไม่เคยมีไหมแบบพอเล่นกันเองแล้วแบบหัวเราะกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็สนุกดีอะแบบก็มี
ก็คงมีบ้างอะไรก็อยากจริงๆมีอะไรอย่างเงี้ยก็พวกผมก็จะแบบชอบถ่ายไว้ในกองอะไรอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวอยากให้แบบช่วง on air เดี๋ยวแบบค่อยๆปล่อย
เพราะว่าคุณปา moment ในทวิตเตอร์ก็คือ
เยอะมาก
ใช่ครับเขาบอกว่าผมเป็นแอดมินผมไม่ได้เป็นแอดมินนะครับใช่เพราะว่าถ้าผมเป็นแอดมินผมจะลงรูปเยอะกว่านี้
ไม่หมายถึง moment คุณสิ
เขาไม่ได้ถามเรื่องแอดมิน
moment คุณค่ะ
moment ผมหมายถึงแบบตอนนี้เราพูดถึงซีรีส์อยู่ใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าแบบออกกองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี moment ใช่ไหมก็เลยแบบถ่ายไปบ้างอะไรบ้างแต่อาจจะไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่จุงดังแต่ว่ามันมีแขกรับเชิญอีกหลาย ๆ ท่านมากๆนอกจาก character หลัก ๆ ที่เราเห็นกันแบบในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยผมก็มี cast ลับ ๆ ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงบอกไม่ได้
มีนักแสดงเกาหลีด้วยนะเรื่องนี้
ใช่
บอกอันนี้คือ spoil สุดๆแล้วมีนักแสดงเกาหลีแต่ไม่บอกว่าท่านไหน
จริงจัง
จริงจังผมดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมทุกคนไม่เชื่อดัง
แต่เสียงในหัว
นี่คือพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลย
เพื่อนฟอนโลงงละ
ฟอนโลงนะ
ฟอนโลง
มีแบบโยดบุน มี
แปลด้วยแปลด้วยแปลด้วยเมื่อกี้
อันนี้แปลว่าอะไรนะ
ไปเราพี่ลองพูดเดี๋ยวผมพูดให้
안녕하세요
สวัสดีครับ
여러분
ทุกคน
당입니다
อ่ะดังครับ
사랑해요
ซีรีส์หนึ่งของพวกเราเนอะกำลังจะถ่ายเสร็จแล้วเนอะเหลือคือ1คิวเองขอด้วย
แปลค่ะ
อะไรนะครับ
อันนี้น่าจะเข้าใจอยู่อันนี้น่าจะเข้าใจ
เออ ไม่ใช่ผมว่า เพราะว่าแบบในโซเชียลของจุงจะเห็นแบบปา moment ถ่ายรูป มีคุณดังอยู่ตลอด เออ เออ
ลับๆครับลับๆก็แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรก็ถ่ายก็ลงบ้างเผื่อแบบแฟนคลับ เหมือนแบบกลัวว่าแบบเหมือนถ่ายเสร็จแล้ว คนไม่รู้ว่าถ่ายอยู่ ใช่เป็นการโปรโมทแบบลับๆ เป็นการโปรโมทแบบเป็น strategy แบบเงียบๆให้คนงง
มีรูปไหนที่เขาลงแล้วเราแบบ อยากจะบอกจุงลบไหม
ไม่มีนะครับ
เอ้ยแบบเขาถ่ายรูปเราดี
เขาผมมั่นใจเลยเขาถ่ายรูปผมได้หล่อที่สุดเขาเคยพูดไว้ด้วย
ใช่ผมถ่ายสวยที่สุดในโลกแล้ว
เออ
ถ่ายแค่สวยแค่ดังปะ
อะไรนะครับ
ถ่ายสวยแค่ดังปะ
หล่อที่สุด
เอ้ยคนอื่นจริง ๆ ก็อาจจะไม่เท่า
อ๋อ
อันนี้คือแบบเขาต้องเทให้ไง
อ๋อ
เทให้ไง
เทคะแนน
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยว
ไปประมาณนี้ประมาณ
ซีรีส์น่าจะดูได้ดู
ปีหน้า
ใช่ไหมคะ
ครับเท่าที่รับรู้มานะครับผมไม่แน่ใจ
ต้องปีหน้าแล้วเหรอปีหน้า
สาร
ต้องปีหน้าแหละ
ที่สารมาก็น่าจะเป็นหลังคุณทีอีกทีครับ
อ๋อ
ตามเพื่อนมาครับ
เอออ่ะก็รอดูนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ